ยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ครั้งนี้ก็จะครั้งที่ 34 แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 110 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้านะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือประกอบไปดูไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำกิจกรรมฝึกทักษะหน้า 110 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพวงจรไฟฟ้าที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม นักเรียนดูนะคะ รูปภาพวงจรไฟฟ้าที่กำหนดให้เนี่ย เขาก็จะมีเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์ จำได้ไหม อันนี้เราจะทบทวนไปพร้อมกันเลยนะ อันนี้คือเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์นะคะ ก็คือถ่านไฟฉาย 1 ก้อน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ ในภาพนี้จะมีสายไฟ นักเรียนเห็นไหมเนี่ยเส้นสีดำๆที่โยงไปโยงมาตรงนี้นะคะ คือสายไฟก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้า แล้วก็มีหลอดไฟนะคะ หลอดไฟฟ้าตัวนี้ก็เนี่ยนักเรียนก็จะพบว่าในวงจรไฟฟ้าเนี้ยจะเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เพราะว่ามีองค์ประกอบครบ 3 องค์ประกอบ ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าหรือสายไฟ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้ก็คือหลอดไฟฟ้านั่นเอง นักเรียนดูนะคะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะออกจากขั้วบวกนะ ออกจากขั้วบวกวิ่งไปตามลวดตัวนำสายไฟ แล้วก็ผ่านไปที่หลอดไฟฟ้าหลอดที่1นะไปที่ดวงที่ 1 แล้วก็เข้าไปที่ไปตามเส้นลวดไปที่หลอดไฟหลอดที่ 3 หลอดไฟหลอดที่ 2 หลอดไฟหลอดที่ 4 หลอดไฟหลอดที่ 5 แล้วก็ผ่านไปที่ผ่านหลอดไฟเนาะแล้วก็มาตามสายไฟนะคะแล้วก็ไหลกลับเข้าสู่ขั้วลบนะคะ ถ้ามันไหลครบแบบนี้เราจะเรียกว่าไหลครบวงจรนะคะ กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นวงจรปิด โอเคไหมวงจรปิดก็คือกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร ไหลออกจากขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปตามสายไฟผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าและกลับเข้าสู่ขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นวงจรปิดทีนี้มาดูคำถามข้อที่ 1 เขาถามว่า หากหลอดไฟหมายเลข 4 เกิดชำรุดจะเกิดผลอย่างไรบ้าง หมายเลข 4 คือหลอดนี้นะคะ นักเรียนดูลักษณะการต่อนะ หลอดที่ 4 กับหลอดที่ 5 เนี่ย หลอดไฟดวงที่ 4 กับหลอดไฟดวงที่ 5 เนี่ย มันต่อเรียงกันแบบนี้ ลักษณะการต่อแบบนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะคะ นักเรียนดูหลอดไฟดวงที่ 3 กับหลอดไฟดวงที่ 2 เห็นไหมมันต่อแยกชั้นกันแยกวงจรกัน ถ้าลักษณะของหลอดไฟดวงที่ 3 และ 2 เนี่ย เราจะบอกว่ามันต่อในลักษณะแบบขนาน นะคะ หรือครูจะบอกว่าหลอดไฟดวงที่ 4 5 เนี่ยมันต่ออนุกรมกัน แต่ว่ามันต่อขนานกับหลอดไฟดวงที่ 3 อย่างนี้ก็ได้ มันแยกวงจรกันนะคะ ทีนี้โจทย์ถามว่าถ้าหลอดหมายเลข 4 เนี่ยหลอดไฟดวงที่ 4 มันชำรุดจะเกิดผลอย่างไร นักเรียนก็ดูนะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะออกจากทางขั้วบวกไปตามสายไฟเข้าสู่หลอดไฟดวงที่ 1 แล้วกระแสไฟฟ้าสามารถไหลกลับเข้าสู่ ขั้วลบได้ อันนี้หลอดไฟดวงที่ 1 มันก็จะสว่างเหมือนเดิม เช่นเดียวกัน หลอดไฟกระแสไฟฟ้ามันผ่านหลอดไฟดวงที่ 3 และ 2 แล้วก็กลับเข้าสู่ขั้วลบได้ มันก็จะสว่างเหมือนเดิม แต่ถ้ากระแสไฟฟ้าวิ่งไปตามเส้นนี้ เข้าไปที่หลอดไฟดวงที่ 4 ทีนี้หลอดไฟดวงที่ 4 เนี่ยมันเสียชำรุดทำให้วงจรมันขาด กระแสไฟฟ้าไม่สามารถผ่านไปยังหลอดไฟดวงที่ 5 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหลอดไฟดวงที่ 4 มันชำรุดมันเสียมันดับ จะทำให้หลอดไฟดวงที่ 5 ดับไปด้วย ซึ่งอันนี้มันจะเป็น ข้อกำหนดของการต่อแบบอนุกรมว่า ถ้าสมมติในวงจรอนุกรมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือหลอดไฟหลอดดวงใดดวงหนึ่งมันดับไปเนี่ย จะทำให้ทั้งวงจรนั้นมันดับทั้งหมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า ถ้าหลอดไฟหมายเลข 4 ชำรุด หลอดไฟดวงที่ 5 จะดับด้วยนะคะ แต่หลอดไฟดวงที่ 1 2 และ 3 เนี่ยยังคงสว่างอยู่ โอเคนะคะ เข้าใจไหมลูก ต่อไปมาดูข้อ 2 เขาถามว่า หากหลอดไฟหมายเลขใด มีการชำรุด จะทำให้วงจรไฟฟ้าดับทั้งหมดเพราะอะไร คุณครูให้นักเรียนลองคิดดูเนาะ กระแสไฟฟ้าออกจากขั้วบวกไปตามสายไฟ แล้วก็ผ่านไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ผ่านไปที่หลอดไฟดวงที่ 1วิ่งไปตามตืดตืดตืดวิ่งไปตามสายไฟนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันสามารถกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันผ่านไปแล้วมันก็กลับเข้าสู่ขั้วลบของแรงกำเนิดไฟฟ้าได้เหมือนเดิมเนี่ย ก็มันก็จะเป็นวงจรปิด ก็จะทำให้หลอดไฟสว่างใช้งานได้ เขาถามว่าหลอดใดถ้ามันดับเนี่ยจะทำให้มันดับทั้งวงจรเลย คำตอบก็คืออะไรนักเรียนตอบถูกไหม ก็คือหลอดที่ 1 นั่นเองนักเรียนลองนึกถึงตามความเป็นจริงนะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันออกจากขั้วบวกใช่ไหม มันเจอหลอดไฟดวงที่ 1 ก่อนเลย ทีนี้ถ้าหลอดไฟดวงที่ 1 เนี่ยมันดับมันเสียปุ๊บ กระแสไฟฟ้ามันไม่สามารถกระโดดข้ามไปแล้วก็ไปตามสายไฟเพื่อที่จะเข้าไปที่หลอดไฟดวงที่ 4 5 3 2 ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟมันก็จะหยุดอยู่แค่นี้เลย มันก็ไม่สามารถ มันก็ไปไหนไม่ได้แล้ว มันก็ไม่สามารถไหลกลับมาจนครบวงจรได้ เพราะฉะนั้นถ้าหลอดไฟดวงที่ 1 มันดับเนี่ย หลอดไฟดวงอื่นในวงจรเนี้ย มันก็จะดับไปด้วยทั้งหมดเลยนะคะ มาดูเฉลยนะ หลอดไฟดวงที่1นะคะ เพราะว่าหลอดไฟดวงที่1เนี่ย เป็นการต่ออนุกรมในวงจรไฟฟ้า หากมีการชำรุดกระแสไฟฟ้าจากถ่านไฟฉาย ไม่สามารถไหลไปในวงจรได้จนครบ จึงทำให้หลอดไฟดวงอื่นๆในวงจรดับไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ให้เขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์แทนอุปกรณ์ไฟฟ้า อันนี้ให้มาเป็นภาพ อันนี้ให้นักเรียนเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า นักเรียนเรียนไปแล้วนอกจากคลิปที่แล้วที่คุณครูสอนนะคะ หลอดไฟสัญลักษณ์ก็คือวงกลมแล้วก็กากบาทข้างใน หรือเป็นวงกลมแล้วก็มีขดอยู่ข้างในก็ได้ เส้นตรงแบบนี้ก็คือเป็นสายไฟนะคะ แล้วก็ลักษณะขีดยาวขีดสั้นคู่กันแบบนี้คือลักษณะของเซลล์ไฟฟ้า อันนี้เขียน 1 คู่ก็คือเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์ มันก็คือถ่านไฟฉาย 1 ก้อน แต่ถ้ามีถ่านไฟฉาย 2 ก้อนต่อกัน เราก็จะเขียนเป็น 2 คู่ติดกัน หรือถ้าเป็นถ่านไฟฉาย 3 ก้อน เราก็จะเขียนขีดยาวขีดสั้น 3 คู่ติดกัน เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะ ขีดยาวคือขั้วบวก ขีดสั้นคือขั้วลบ เห็นไหม หลอดไฟตามภาพนี้เลยนะ มันหันขั้วบวกไปทางซ้ายมือ แล้วก็ขั้วลบอยู่ทางขวามือนะคะ ก็นักเรียนก็วาดภาพตามเลย นี่แทนไป โอเคนะคะ ครูจะให้การบ้านเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งอันเนี้ยครูเอามาจากในหนังสือเรียนของนักเรียนนั่นแหละ หน้า 110 นะคะ เป็นข้อ 2 ใหญ่ แล้วก็มี 3 ข้อย่อย ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้า แต่ให้ใช้เป็น ให้วาดให้เขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่นอันนี้ อ๋อ ไม่ ให้นักเรียนเขียนเป็นรูปภาพ เขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าเนี่ยต้องวาดรูปนิดนึงนะ ใช้ศิลปะนิดนึง เช่นเขาบอกว่าต่อถ่านไฟฉาย 1 ก้อน นักเรียนก็วาดเลยถ่านไฟฉาย 1 ก้อน มีขั้วบวก ใส่สัญลักษณ์ด้วยขั้วลบนะคะ เข้ากับหลอดไฟ 2 ดวงที่ต่อกันแบบอนุกรมต่อหลอดไฟ 2 ดวง หลอดไฟ 2 ดวงนี้ต่ออนุกรม วาดหลอดไฟหน่อยสิ วาดสวยๆนะนักเรียน ระบายสีด้วยก็ดีนะคะ <coughs> ทีนี้มันต่ออนุกรมกัน อนุกรมเนี่ยจะต่อยาวไปแบบนี้ เหมือนขบวนรถไฟเนี่ยต่อกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค เสร็จ อันนี้ข้อ 1 อุ้ย ไหนลองข้อ 2 สิ ถ่านไฟฉาย 2 ก้อน ต่อเข้ากับหลอดไฟ 3 ดวง ซึ่งหลอดไฟ 3 ดวงนี้ต่อขนานนะ ต่อขนานเนี่ยมันจะต่อเป็นชั้นๆลงมา เนี่ยมันจะต่อเป็นชั้นๆหลอดถ่าน2ก้อนนั้นก็วาดถ่าน2ก้อนต่อกัน นะคะ ประมาณนี้ ต่อถ่าน3ก้อนแบบอนุกรม ถ่านเนี่ยมี3ก้อนนะ ซึ่งมันต่ออนุกรมกัน แสดงว่ามันต่อเรียงกันเป็นรถไฟแบบนี้เลย แล้วก็ต่อเข้ากับหลอดไฟ2ดวงที่ต่อแบบอนุกรม และอีก1ดวงต่อขนาน แสดงว่ามีหลอดไฟทั้งหมด3ดวงนะ ทีนี้หลอดไฟ3ดวงเนี้ย2ดวงต่ออนุกรม2ดวง นักเรียนวาดหลอดไฟนะลูก2ดวงต่ออนุกรม ต่ออนุกรมคือต่อยาวกันมาอย่างนี้เลย แล้วก็อีก1ดวงต่อแบบ ขนาน ก็คือถ้าต่อขนานเนี่ยจะต้องแยกวงจรออกมา โอเคไหม ประมาณนี้ ให้นักเรียนไปทำการบ้านมาเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนาะ เรื่องนี้มันอาจจะ งงนิดนึงอ่ะ ให้นักเรียนทักถามไลน์ส่วนตัวของครูได้นะ ว่าไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ลองดูคลิปซ้ำๆเนาะ นักเรียนก็จะจำได้มากขึ้น โอเค สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ